It sounds like I'm on the bike and I'm in Stanley.
ซาวไบ
It sounds like when I'm in Stanley Park and I'm riding on my bike.
เออไปไหมล่ะวันจันทร์เนี่ย มีลูกโขงเกิดใหม่เยอะเลยนะลูก เอารถ เอาจักรยานคันใหญ่ไปเลย เฮ้ยนะระวังสิ ไปไปไปไม่ต้องไปส่อง ตึกเก่าเขาเอ้ยเขากำลังก่อสร้างเอ้ยระวังเหยียบขี้หมา นี่ซ้ายซ้ายถอยมาถอยเออระวังรถ
Taxi.
โอเค go thank you
Thank you. Ah, yeah.
เอาไปไปไปฮะ
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
เออ
Get it, get it, get it.
เออ เพลงอะไรเนี่ย
Venom.
โอ้ the weather so good today.
Every time on the pop, come down every day, maybe no. Oh, okay, we
It's blue sky. ร้องเพลง Blue Sky พ่อฟังหน่อย
That's not the name. That's not the name of it.
ฮะ
That's not the name of it.
มันชื่อเพลงอะไรอะโอ้ยจะเข้าไปทำไม <laughs>
I'm gonna run.
จะถึงไหมนี่โรงเรียนวันนี้สายแล้วมั้งเราสองคนนะแคฟู
Focus, come down, baby, you let me know.
อ้าวไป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 เลยไปเลยไปเร็วเข้าปั่นโอ้รถสวย ไปไปจะถึงไหมเนี่ยโรงเรียนวันเนี้ยเร็วเข้าอุ้ยเราต้องไปให้ทันไฟแดงเนี่ย faster faster
Faster, faster, faster. I can't go anywhere faster. Coming down on the focus, coming down every day, every day.
เข้ามา
Oh, See, Daddy, that's why you don't go too fast. I'm scared you're gonna crash.
เนี่ย
I don't want.
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก
Oh,
ไฟเขียวแล้ว go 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 go
you scared me. You scared me, Daddy. I don't like it.
โอเค อ่ะ go faster ไปเลยเราสายแล้ววันเนี้ย ฮะ เอาไปสิ
Hold me.
จะโหได้ไงนี่มันติดป่านี่เห็นไหมเนี่ย เอาวิ่ง ปั่นปั่นเข้าปั่น เอาเข้าเอาปั่นเองทีเนี้ย อ๋อ ระวังชนรถเขา
Help me.
โอ้วันนี้แดดร้อนจังเลย เข้าหน้าร้อนแล้วมั้งเนี่ย It's a summer time, yeah?
Yes, it is.
You like it?
สวัสดีค่ะ Yes, สวัสดีค่ะวันนี้คุณสา
อ่ะถึงแล้วโรงเรียน วันนี้เป็นวัน free uniform แต่เรามาสาย
What?
ไอ้ปั่นเข้า ปั่นเข้า
It's like people
โรงเรียนมีโบสถ์
What? Again?
โรงเรียนอยู่มีโบสถ์ด้วยเนี่ย church อะ
We already know that every school has a church.
จริงปะ
Yes. Why is it so funny?
Morning, thank you. โอเค go ไป เอาขาลง
Bye.